ปลาหมึกทอด อีกะ มาแล้วค่ะ ราเมง แยกเส้นแยกน้ำนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานราเมงกันนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นแล้ว อยากกินอะไรร้อนๆ สดร้อนๆนะจ๊ะมากินราเมง ร้านราเมงอิจิบังราเมงค่ะ อยู่ใกล้ๆบ้าน ใกล้ไม่ใกล้มากเท่าไหร่ ขับรถมา 30 นาทีได้ไหม ราเมงจะอร่อยหรือเปล่า ทานราเมงกันนะคะ วันนี้ นี่ก็คือเมนูทั้งหมดนะคะ ตอนนี้มันเป็นราเมง น้ำแยกนะคะ ตัวนี้ สาวภูธรสั่งตัวนี้นะคะ ราคา 850 เยน มีเกี๊ยวซ่าด้วยนะคะ สำหรับเมนูก็จะมีเบียร์ นี่ก็เป็นกับแกล้มนะคะ กับแกล้มทั้งหมดเลย แค่เข้ามาในร้านก็อุ่นแล้ว เพราะว่าไอน้ำอุ่นมากๆ นี่นะคะ แล้วก็หนีบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จุ่มน้ำค่ะ ใส่ด้วยค่ะ อื้อหือ แบบเผ็ดนิดหน่อย หมดแล้วเรียบร้อยค่ะ เกลี้ยงถ้วย แล้วอิ่มแล้วกลับบ้านได้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้าสาวภูธรจะพาไปทานไปกินไปช็อปไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าพาไปขายของทางไหนกะติดตามกันได้จ้า สาวภูธรสาวไทย in Japan บ๊ายบาย